หลายหลายประเทศหลายคนรู้สึกได้ว่าอิสราเอลน่าจะทำเกินเลยไปเยอะมากแล้วถึงแม้ว่าจะอ้างว่าเขาจะอยู่ไม่รอดแน่ถ้าอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์แต่ตอนนี้มันเขาไม่มีแล้วก็ศักยภาพโดนทำลายไปเยอะมันน่าจะหยุดตรงนี้ อเมริกันก็ต้องหันกลับมากดดันอิสราเอลอีกจังหวะใน2สัปดาห์นี้ด้วยว่าเอาพอแค่นี้ได้ไหมเพราะว่าตอนเริ่มต้นก็ไม่ได้ชัดเจนว่าอเมริกันเห็นด้วยนะแล้วก็ยังบอกแถมท้ายด้วยว่าที่ปฏิบัติการครั้งล่าสุดเนี่ยทาง CIA ไม่ได้รับทราบอะไรอย่างชัดเจนไอ้นี่ก็ทำให้เราเห็นภาพของความฮึกเหิมความก้าวร้าวของอิสราเอลเพราะฉะนั้นอเมริกันต้องทำหลายหน้าขู่อิหร่านให้ยอมเจรจาสกัดอิสราเอลไม่ให้เดินหน้าแล้วก็ไปกำกับควบคุมไม่ให้รัสเซียและจีนนะครับขยับมากกว่านี้ จริงๆอิหร่านส่งสัญญาณถอยมาบ้างแล้วการโจมตีอิสราเอลก็ขู่ซะเยอะแล้วก็ขีดความสามารถในการโจมตีก็เห็นไม่ได้เยอะอะไรเพราะฉะนั้นก็คงต้องดูว่าจะถอยกันยังไงซึ่ง มีหลายสูตรแต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่ค่อยตกผลึกเท่าไหร่ครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
เท่าที่อาจารย์ประเมินจากบริบทสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นมุมมองจากเชิงประสบการณ์ และการทำความรู้จักกับคุณทรัมป์เนี่ยนะคะ อาจารย์มองว่าคุณทรัมป์มีแนวโน้มจะตัดสินใจ อย่างไรคะ มีบทความของอัลจาซีราบอกว่าคุณทรัมป์นี่พูดอย่างแต่อาจจะทำอีกอย่างนะคะ ตอนเข้ามาเขาก็บอกว่าเขาต้องการ global peace นะคะ ต้องการความสงบสุขของโลก แต่ว่าสงครามรัสเซียยูเครนเองก็ยังปิดไม่จบนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีส่วนที่รับรู้สงครามของอิสราเอลกับอิหร่านอีกด้วยค่ะ End game ของคุณทรัมป์กับอิหร่านน่าจะออกมาแบบไหนคะอาจารย์
คาดเดายากนิดหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าคาดเดาได้ถูกเนี่ย สงสัยว่าผมต้องไปนั่งอยู่ที่ทำเนียบขาว สงสัยว่าผมจะต้องมา ทำรายการแทนคุณกีตาร์เพราะว่าจะมีคนดูเยอะ เพราะทายอะไรถูกมันยากนะครับแต่ว่า เงื่อนไขเนี่ยคำที่จะตอบคุณกีตาร์ได้นี่มันอยู่ที่การคุยกันสัปดาห์นี้ที่เจนีวาเป็นอย่างยิ่ง ถ้าอิหร่านมีท่าทีที่อ่อนลงนะครับซึ่งอาจจะไม่ง่ายเพราะว่าการเมืองภายในเขาก็ค้ำคออยู่ ไอปฏิบัติการลุกฮือนะครับของสิงโต ของ อิสราเอลที่จะไปปลุกคนอิหร่านเนี่ยมันค้ำคอเขาอยู่ นะครับถ้าเกิดเขาอ่อนให้กับอเมริกันพวกนี้จะลุกฮือขึ้นมากกว่าเดิมเพราะบอกว่า ขายชาติไม่รักชาติ นะครับและเป็นเงื่อนไขล้มรัฐบาลแต่ว่าก็ไม่ง่ายนะครับ อิสราเอลหวัง แต่ถ้าแข็งไปแล้วเข้าสู่สมรภูมิผมว่าก็แย่เพราะอิหร่านวันนี้อ่อนแอมากกว่าที่คิด และที่สำคัญคือจีนและรัสเซียเนี่ยเต็มมือแล้วครับยังไม่สามารถ ช่วยได้แล้วออกมาช้ามาก อเมริกันขู่มาสักพักแล้วเคลื่อนกำลังมา จ่อประชิดแล้ว นะครับง้างไกลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะ เดินเข้าสู่สมรภูมิในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งซึ่งจริงๆตอนนี้เดินแล้ว สนับสนุน ยุทโธปกรณ์บางแบบสนับสนุนข้อมูลข่าวสารข่าวกรอง การรบหลายแบบ นะครับแต่จะเต็มตัวหรือไม่เนี่ยผมคิดว่า ท่าทีของอิหร่าน สำคัญที่สุดประเด็นแรกนะครับ แล้วก็จะต้องหาเหตุผลจะต้องบอกอเมริกันและชาวโลกว่าอิหร่าน ไม่คุยอะไรเลย นะครับถึงจะเป็นเหตุผลสำคัญ แต่สองก็คือว่า จะไปสุดซอยไหม นะครับดูท่าทางไม่ค่อยอยากไปสุดซอยนะครับด้วยหลายเหตุผลเศรษฐกิจ มันจะอีลุงตุงนางมากกว่าถ้ารัสเซียกับจีนรับได้ว่า โจมตีนิดๆหน่อยๆ นะครับ แล้วก็หยุดไปเลยนะ ก็อาจจะ ทำได้ นะครับแล้วก็ทำใน เรื่องที่จำกัดนะครับคือพูดง่ายๆว่าเขาพูดกันเยอะนะครับว่าต่างฝ่ายต่างจะไม่เสียหน้าได้ยังไงจะลงได้ยังไงตอนนี้ไกลปืนมันง้างไว้เกือบหมดแล้วมันประกาศไม่ถอยกันหมดแล้วแต่ในความเป็นจริงอยากจะถอยเหมือนกันแต่ยังหาทางลงไม่ได้ นะครับอิหร่านจะไม่เสียหน้ายังไงอเมริกันจะไม่เสียหน้ายังไง แต่ว่าอิสราเอลไม่สนใจทั้งนั้นเรื่องเสียหน้าไม่เสียหน้าจะลุกไป สุดท้ายแล้วมันก็ต้องกลับไปที่นาธันยาฮู นะครับแต่ว่าผมว่านาธันยาฮูไม่น่าจะหยุดได้แล้ว และอันนี้เป็นหลาย หลายประเทศหลายคนรู้สึกได้ว่าอิสราเอลน่าจะทำเกินเลยไปเยอะมากแล้ว นะครับ แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะอ้างว่าเขาจะอยู่ไม่รอดแน่ถ้าอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์แต่ตอนนี้มันเขาไม่มี ยังไม่มีแล้วก็ศักยภาพโดนทำลายไปเยอะมันน่าจะหยุดตรงนี้ นั้นอเมริกันก็ต้องหันกลับมากดดันอิสราเอลอีกจังหวะใน2 สัปดาห์นี้ด้วยว่าเอาพอแค่นี้ได้ไหม เพราะว่าตอนเริ่มต้นก็ไม่ได้ นะครับชัดเจนว่าอเมริกันเห็นด้วยนะครับ อย่างที่เราคุยกัน ผู้อำนวยการของสำนักข่าวกรองกลาง CIA ก็ให้การชัดเจนอยู่แล้ว ว่าศักยภาพของอิหร่านเนี่ยไม่ถึงขนาดที่จะมีแต่ถ้ามีประมาณ 10-20 หัวใช่แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึง 60% พอผ่านเส้น 60% 70% 80% ก็จะเริ่มมีอาวุธนิวเคลียร์ นะครับพอ 90% ก็จะมีสัก20 หัว นะครับการเพิ่มสมรรถภาพ สมรรถนะของกัมมันตภาพรังสี แล้วก็ยังบอกแถมท้ายด้วยว่าที่ปฏิบัติการครั้งล่าสุดเนี่ยทาง CIA ไม่ได้รับทราบอะไรอย่างชัดเจน นะครับไอ้นี้ ก็ทำให้เราเห็นภาพของความฮึกเหิมความก้าวร้าวของอิสราเอลนะครับ ด้วยความเข้าใจนะครับว่าเขาก็ตื่นตระหนกเรื่องความอยู่รอดเรื่องจากอาวุธนิวเคลียร์แต่ว่า ถ้าไม่หยุดตรงนี้เนี่ย มันก็จะบานปลายเพราะฉะนั้นอเมริกันต้องทำหลายหน้า นะครับขู่อิหร่านให้ยอมเจรจา สกัด อิสราเอลไม่ให้เดินหน้า แล้วก็ไปกำกับควบคุมไม่ให้ รัสเซียและจีนนะครับขยับมากกว่านี้แล้วหันกลับไปหาพรรคพวกที่เคยขึ้นกำแพงภาษีเขาว่าให้กลับมาช่วยด้วย นะครับ ก็ดูยุ่งอยู่นะครับคุณกีตาร์ครับ บน ยอดของ ต้องเจรจารอบสุดท้ายเรื่องกำแพงภาษี นะครับ อันนี้ก็ซับซ้อนอยู่ไม่นับการทะเลาะเบาะแว้งกับพวกครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัย นะครับเรื่องการผลักดันผู้อพยพให้ นะครับออกไปการประชุมแบบไม่ประชุม นะครับ น่าทึ่ง ว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังแรงไม่ตก นะครับยังมีอะไรที่ทำให้คุณกีตาร์กับผมต้องมานั่งคุยกันกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมตอนดึกๆแบบนี้อีก
ส่วนฝั่งของผู้นำอิหร่านล่ะคะอาจารย์คะเขาดูจะ ถอยหรือว่าจะพยายามหาทางลงหรือเปล่านะคะ เข้าใจว่าก็
โอ้นี่ดูยาก
ค่อนข้างจะมากแต่ก็ได้ประกาศไปแล้วนะคะกับประชาชนบอกว่าจะไม่มีทางยอมแพ้อย่างเด็ดขาด
ใช่ครับอันนี้ดูยากเพราะว่า เราไม่คุ้นเคยกับภาษาแล้วก็ ท่าทีน้ำเสียงเขาแต่ว่าดูจากนักวิเคราะห์ต่างๆก็บอกว่าท่าทางเอาจริงเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะหาทางลงอย่างหาทางลงไม่ได้ถ้าการคุยกันสัปดาห์นี้สุดสัปดาห์นี้ลงได้ก็ลงต้องอาศัยความ เชี่ยวชาญของฝรั่งเศส เยอรมันอังกฤษนะครับมากันพร้อมเพรียงกันนะครับพวกก่อสงครามโลกทั้งหลายในอดีต นะครับมาช่วยกันหาทางลงไม่งั้นก็จะเดือดร้อนกันไปหมด นะครับ อันเนี้ย ก็ ยังดูยากแต่ว่า ลึกๆแล้ว จริงๆอิหร่านส่งสัญญาณ ถอยมาบ้างแล้ว นะครับการโจมตีอิสราเอลก็ ขู่ซะเยอะ แล้วก็ ขีดความสามารถในการโจมตีก็เห็นไม่ได้เยอะอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงต้องดู ว่าจะถอยกันยังไงซึ่ง มีหลายสูตรแต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่ค่อยตกผลึกเท่าไหร่ครับ
ส่วนพันธมิตรของอิหร่านอย่าง รัสเซียและจีนล่ะคะอาจารย์คะเห็นต่อสายคุยกันระหว่างสองผู้นำนะคะก็พยายามที่จะส่งสัญญาณเตือนไม่ให้อเมริกานั้นเข้ามามีส่วนร่วมโดยตรงกับสงครามนี้ดูนัยยะ ก็ไม่น่าจะต้องการจะทำสงครามเหมือนกันค่ะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับจริงๆรู้กันตั้งแต่แรกแล้วว่าสองประเทศนี้อาจจะไม่ขยับเลยด้วยซ้ำแต่มันคงไม่ได้ ไม่ขยับเลยก็เสียเชิง นะครับแล้วก็ ขยับมากเกินไปก็เต็มมืออยู่แล้ว นะครับโดยเฉพาะรัสเซียเนี่ยไม่อยากขยับมากเพราะว่ากำลังที่จะต้อง ปิดเกมกับยูเครน นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงต้องดูแต่ขณะนี้ที่เราคุยกันเนี่ยทาง สามตัวแทนเนี่ยเริ่มออกมาให้ข้อมูลแล้วว่ามีโอกาส ที่จะทำให้ สงครามไม่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ที่ปรึกษาพิเศษของประธานาธิบดีทรัมป์ก็คงจะเข้ามาร่วมด้วยภายหลัง นะครับก็อาจจะทำให้เกิด ข้อยุติลงเพราะว่า ข่าวสารก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ ว่าก็คุยกันไป ได้ดีอยู่พอสมควร นะครับ เบื้องต้นนะครับแล้วก็ อาจจะหาทางออกในทางการทูต ได้นะครับ แล้วก็ ขณะนี้การโจมตีเป้าหมายของอิสราเอลก็ยังดำเนินอยู่นะครับอาจจะเอาเงื่อนไขตรงนี้ว่าให้หยุดโจมตีก่อน นะครับแล้วก็คุยกัน นะครับใน2 สัปดาห์นี้นะครับ ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีเล็กๆน้อยๆที่เพิ่งออกมาครับ
ค่ะอาจารย์ ดังนั้นผู้ที่จะมีความสามารถในการยับยั้งสงครามนี้ได้คือคณะเจรจาที่ยุโรปชุดนี้เหรอคะอาจารย์หรือว่าเป็นคุณทรัมป์หรือว่าเป็นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและคุณปูติน
ที่สุดแล้วก็คงต้องกลับไป รายงานผลแล้วก็หาข้อสรุปแล้วก็ตัดสินใจอีกครั้ง ของผู้นำเขา นะครับอันเนี้ยก็ อีกเป็นอีกหนึ่งจังหวะแต่คงไม่ช้าเพราะว่าผู้นำคงรอผลอยู่คือขณะนี้การโจมตีทางการทูต ของอิสราเอลกับของอิหร่านก็ต้องชะลอไป
ค่ะ
เพื่อให้การพูดคุยครั้งนี้มันเริ่มราบรื่นขึ้นแต่ว่าในพื้นที่จริงเนี่ยก็ยังรบกันอยู่นะครับกำลังส่งขีปนาวุธโจมตีกันอยู่นะครับ แล้วก็ ทางอิหร่านทางอิสราเอลก็ เฝ้าดูอยู่ นะครับโดยเฉพาะ อิสราเอลเฝ้าดูอยู่ว่าการพูดคุยจะเป็นไปได้ ดีขนาดไหนนะครับ สัญญาณเหล่านี้ ก็ น่าจะ ยังไม่เป็นลบมากนักนะครับดูแล้ว ต้องการการเจรจาต้องการหาทางลงอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ ซึ่ง ในตอนนี้เนี่ยค่ะบางสื่อเขาก็พูดถึงเรื่องของ แนวคิดของการที่จะ ล้มล้างการปกครองของอิหร่านนะคะพูดถึงเรื่องของการ สังหารผู้นำนะคะแล้วก็จริงๆแล้วบางสื่อก็พูดถึงเรื่องของผู้นำคนต่อไปของอิหร่านแล้วด้วยซ้ำไปนะคะซึ่งก็เป็นทายาทของทางผู้นำคนปัจจุบันนะคะ อาจารย์ปณิธานมองว่าถึงขั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของอิหร่านจากผลพวงของสงครามครั้งนี้เลยหรือเปล่าคะ
เอ่อ คือ ถ้าเปลี่ยนแปลงรัฐบาลมันอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง รูปแบบใช่ครับในการปกครองแบบรัฐอิสลาม ซึ่งกลับมานะครับในหลังการปฏิวัติอิสลามแล้วทำให้คน ไม่สบายใจค่อนข้างเยอะเพราะว่าเข้มข้นอนุรักษ์นิยม แบบค่อนข้างสุดโต่งนะครับในความคิดของแม้แต่ชาวอิหร่านด้วยกันเอง แล้วก็ทำให้หลายชาติเป็นกังวล เป็นนะครับโดยเฉพาะในชาติอาหรับหลายชาตินะครับแล้วก็หลายคนก็มองว่าอาจจะเป็นการสิ้นสุด นะครับของการปกครอง แบบนี้ด้วยซ้ำไป นะครับอันเนี้ย ก็เป็นเรื่องที่ หลายคนก็กำลังดูอยู่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงไหมแล้วมันจะมีผลอะไร นะครับกับการเมืองของตะวันออกกลางผู้เชี่ยวชาญทางด้านตะวันออกกลางหลายคนก็กำลัง ดูอยู่ว่าความเข้มแข็งของ รัฐอิสลามแบบอิหร่านเนี่ยลดน้อยถอยลงอาจจะถึงจุดที่เรียกว่าผกผันแล้วก็ได้ นะครับแล้วก็ผู้นำคนใหม่ก็อาจต้องเปลี่ยนทิศทางในการที่จะปกครองประเทศ นะครับอิหร่านเดิม ก็อยู่ใน ระบอบสมัยใหม่มานานเหมือนกันนะครับตั้งแต่สมัยพระเจ้าชาของอิหร่าน นะครับแล้วก็มีปัญหาแบบที่เราคาดทราบนะครับคอร์รัปชันความไม่โปร่งใสต่างๆก็นำมาสู่การปฏิวัติอิสลาม การเข้าไปตอนนั้นเป็นพันธมิตรกับอิสราเอลกับ อเมริกันอย่าง ค่อนข้าง โจ่งแจ้งทำให้ไม่เกิดสมดุล นะครับก็คนก็ต่อต้านเยอะในช่วงนั้น นะครับจับตัวชาวอเมริกันยึดสถานทูต ตอนนั้นก็เป็นเรื่องที่ฮือฮามากใน ระบบโลกนะครับแต่ว่าคนก็อยากจะเห็นอิหร่านกลับมา เป็นประเทศที่สมดุลมากขึ้นนะครับเปิดกว้างมากขึ้นเสรีมากขึ้น นะครับผู้หญิงมีบทบาทมากขึ้น นะครับเรื่องเหล่านี้ก็ทำให้เป็นแรงหนุน มากกว่าที่ผู้ปกครองของอิหร่านคิด นะครับเพราะโลกสมัยใหม่มันเปิดกว้างไปหมดแล้ว
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ